ฟีเจอร์ที่ชอบที่สุดของ SCG Active Air Quality ก็คือสามารถรีโมทการเติมอากาศออนไลน์ได้นะสมมติว่าพี่ขับรถกลับบ้านลูกหลับอยู่ในรถ พี่ก็จะกดเปิดให้เติมอากาศอัตโนมัติในห้องนอน แล้วหลังจากนั้นพอเรามาถึงบ้านเนี่ยเราก็อุ้มเขาเข้าห้องนอนได้เลย แล้วก็มั่นใจว่าอากาศภายในห้องเนี่ยบริสุทธิ์พอที่จะให้เขาได้หลับ ชื่อตั้นนะครับชัชพัฒน์แสงสุขบ้านหลังนี้อยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกเล็กก็มีคุณย่า ก็ที่บ้านใช้ SCG Active Air Quality 2 ตัว ที่นี่ค่อนข้างมีปัญหาในช่วงหน้าหนาวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าฝุ่นจะเยอะมาก ไม่สบายใจในเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัว พี่ก็เป็นภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะ แก้ไขปัญหาโดยการที่ใช้เครื่องกรองอากาศทั่วบ้านเลยทั้งข้างบนข้างล่างทั้งห้องนอน แต่ว่าช่วงที่เราไม่ได้เปิดเครื่องกรองอากาศเนี่ยเราก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นอยู่ นอกจากเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นแล้วเนี่ยห้องนอนพี่เนี่ยมันจะเป็นห้องนอนที่ใช้ประตูอลูมิเนียมนะมันค่อนข้างซีลอย่างดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแลกเปลี่ยนอากาศจากภายนอกอ่ะมันค่อนข้างน้อย เรื่องเกี่ยวกับความอึดอัดในตอนกลางคืนในเวลาที่เรานอน เพราะว่าเราก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป พอเรานอนกัน 3 คนพ่อแม่ลูกเนี่ยโดยเฉพาะลูกเล็กเนี่ยเขาต้องการอากาศ โดยเฉพาะออกซิเจนเนี่ย3คนมันก็จะแย่งเรื่องเกี่ยวกับออกซิเจนกันนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่เติมอากาศเข้ามาในห้องนอนเนี่ยเด็กๆเล็กๆเนี่ยอาจจะมีภาวะเรื่องการเจริญเติบโตที่ไม่ดี การมีเครื่องเติมอากาศเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจว่าเราได้อากาศจากภายนอกเข้ามามากขึ้น ซึ่งก็จะมีออกซิเจนเข้ามามากขึ้น เครื่องเติมอากาศเนี่ยเปิด auto ได้สมมติว่าลูกเราจะเข้ามานอนเนี่ยเราอาจจะเปิดอัตโนมัติเตรียมไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการเติมอากาศเข้ามาในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เมื่อเราเข้าไปในห้องเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างดีแล้วเพราะว่ามันไล่อากาศเก่าออกไป ก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องหลังการติดเนี่ยอันนี้ที่สัมผัสได้เองก็คือตอนที่เราตื่นมาเนี่ยอากาศมันจะสดชื่นขึ้นเราก็จะไม่ค่อยงัวเงีย อันนี้ก็เป็นผลที่เราเห็นได้ชัดพอสมควรสำหรับฟีเจอร์ที่ชอบนะครับนอกจากรีโมทแล้วเนี่ยก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือการปรับค่าแรงลมอัตโนมัติ เมื่อมีค่าฝุ่นเยอะขึ้นเนี่ยพัดลมเนี่ยก็สามารถที่จะ response ต่อค่าฝุ่นจากภายนอกเนี่ยนะครับ อัตโนมัติทำให้การเติมแรงอากาศเนี่ยเข้ามาในห้องเราเนี่ยก็ยังมีอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็จะสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับรวมถึงสามารถดูค่าฝุ่นในห้องปัจจุบันได้ด้วย เราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าฝุ่นเป็นอันตรายกับสุขภาพของเราโดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองใช้ SCG Active Air Quality เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยเราอาจจะ control ไม่ได้เนาะมันมีหลายปัจจัยนะครับ แต่อากาศภายในบ้านของเราเนี่ยเราจะต้องมั่นใจว่าอากาศภายในบ้านของเราปลอดภัย แล้วก็ครอบครัวของเราปลอดภัยนะครับ
SCG Passion for Better.